ຊາວບ້ານທີ່ມາຈາກຫຼາຍເມືອງໃນແຂວງບໍລິຄຳໄຊ ໄດ້ພากันไปญาดขุดคำอยู่เขตบ้านนากระดก เมืองคำเกิด ซึ่งเป็นการไปขุดค้นคำในพื้นที่ที่บริษัทแห่งหนึ่งที่บ่ฮู้ชื่ออย่างคักแน่ กำลังบุกเบิกเนื้อที่สำหรับสัมปทานขุดค้นคำอยู่เขตดังกล่าวในอนาคต ดังนั้นจึงเฮ็ดให้ชาวบ้านพากันฉวยโอกาสไปขุดคำในระหว่างการบุกเบิกนั้น ก่อนที่ทางบริษัทจะเฮ็ดโครงการขุดค้นแร่คำ และสั่งห้ามบ่ให้ชาวบ้านไปขุดคำอีก ขุดคำอยู่เรื่อยๆ และในปัจจุบันก็เห็นว่าบ่ได้ถูกเจ้าหน้าที่กักโตแต่อย่างใด ซึ่งท่านก็เคยได้ยินมาว่า สำหรับอยู่หลายบ้านในเขตเมืองคำเกิด เป็นเขตที่มีแร่คำจำนวนหลาย และก็เป็นแร่คำที่มีคุณภาพ ดังนั้นจึงเฮ็ดให้หลายบริษัทได้มาขออนุญาตจากทางการลาว เพื่อขอสัมปทานขุดค้นคำอยู่เมืองคำเกิด แต่ท่านก็บ่ฮู้คักแน่ว่ามีจักบริษัท และเป็นบริษัทจากประเทศใด
โอ้ยเนาะ อันนี้มันก็แนวหาคำเนาะ ก็คือห้าม ก็คือบ่ห้ามก็บ่เข้าใจอันนั้นก็ได้ บ่เห็นจับได้ช่วงนี้อ่ะ ช่วงนึงสิจับก็ช่วงนึงอันช่วงนี้เราบ่เห็นจับละบ่คือ